สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋าชวนเพื่อนๆถักกระเป๋า สไตล์ลำลองนิดนึงนะคะ สบายๆง่ายๆค่ะ ลายถักไม่ยากค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ มือใหม่หัดถักมาเริ่มต้นจากใบนี้กันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เมื่อถักคลิปนี้เสร็จแล้ว คลิปต่อไปมีสอนถักตัว ดอกไม้และใบไม้ชิ้นนี้นะคะ ไว้ห้อยเพื่อเพิ่มความเก๋ให้กับตัวกระเป๋านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ อาจจะทำเป็นพู่ก็ได้นะคะ เป็นพู่ห้อยแทนนะคะ ซึ่งยายจ๋าก็เคยมีสอนไว้แล้วนะคะสำหรับการทำพู่ค่ะ พอห้อยไปแล้วนะคะ กระเป๋าเราก็จะเก๋ขึ้นค่ะ ไม่โล่งจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วต่ออีกคลิปหนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้นะคะ วัสดุเป็นตัวเชือกฟอกค่ะ ขนาดเส้นประมาณ 2 มิลนะคะ ส่วนเข็มนะคะยายจ๋าใช้เป็นเบอร์ 5/0 หรือ 3.0 มิล เรามาเริ่มต้นถักในส่วนของฐานกระเป๋านะคะ ก้นกระเป๋านะคะ ให้เพื่อนๆทำสลิปน็อตค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ไปที่จำนวน 10 โซ่เป็นความกว้างของ ก้นกระเป๋านะคะ ยายจ๋าถักอยู่ที่ 10 โซ่ ถ้าเพื่อนๆต้องการปรับขนาดก็ปรับจากจำนวนโซ่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อได้ครบ 10 โซ่แล้ว ลายถักง่ายๆเลยค่ะสำหรับตัว ก้นกระเป๋านะคะ เราเริ่มต้นแถวที่ 1 โซ่ 1 เสร็จแล้วเราก็ถักลาย single crochet นะคะ จำนวน 10 หลักค่ะ เท่ากับจำนวนโซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ 10 หลัก เมื่อเราจบแถวแรกแล้วแถวต่อไป โซ่ 1 พลิกกลับชิ้นงาน แล้วให้เพื่อนๆถัก single crochet ต่อได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะจำนวน 10 หลักนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ตั้งแต่แถวที่ 2 เราจะถักตั้งแต่แถวที่ 2 นะคะ ความยาวของก้นกระเป๋าอยู่ที่จำนวน 44 แถวค่ะ ให้ถักไปจนถึงแถวที่ 44 เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ยายจ๋าวัดให้ดูค่ะ ความยาวนะคะ อยู่ที่ประมาณ 21 เซน ส่วนความกว้างนะคะของก้นกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ 5 เซนค่ะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มต้นในตัว กระเป๋าเลยนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับค่ะ เราจะถักจากด้านกว้างย้อนกลับมานะคะ เริ่มต้นที่ 2 โซ่ค่ะ หลักมุมนะคะ แล้วข้ามไป 1 หลัก ไปทำหลัก ถัดไปด้วยลาย single crochet เลยค่ะ แล้วต่อด้วย 2 โซ่นะคะ ทำซ้ำค่ะ ข้าม 1 หลัก แล้ว single crochet ในหลักถัดไป 2 โซ่ค่ะ ข้าม 1 single crochet พอถึงตรงมุมนะคะ โซ่ 2 เหมือนเดิมค่ะ เราข้าม 1 นะคะ แล้วเราไปทำ บนแถวแรกนะคะ ทางด้านยาวนะคะ เสร็จแล้วก็ถักด้านยาวต่อได้เลยค่ะ 2 โซ่เราข้ามนะคะ แล้วก็ไปทำ single crochet นะคะ ในหลักถัดไป ลายนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราถักไปจนถึง อีกมุมหนึ่งได้เลยนะคะ มาถึง ช่วงลาย สุดท้ายของด้านยาวนะคะ เพื่อที่จะไปทางด้านกว้าง ด้านกว้าง ด้านที่2นะคะ ตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราทำโซ่2นะคะ ตรงหลักแรกตรงนี้ จะนับ เป็น2นะคะ ตรงหลักมุม เพราะฉะนั้น เราถือว่าเราข้าม1หลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำที่หลักติดกันนะคะสำหรับช่วงลายแรกตรงนี้นะคะ เราจะทำหลักติดกัน แล้วโซ่2ค่ะ อันนี้ก็ข้าม1ปกติเลยค่ะ ตรงมุมที่3นะคะ ก็ข้าม1แล้วก็ไปทำ ที่หลักมุมนะคะ พอดีนะคะ สำหรับด้านกว้างตรงนี้นะคะ จะต้องมีทั้งหมด5ช่องนะคะ 5ช่วงลาย เท่ากันนะคะ ทั้งสองฝั่ง ต้องมี5ช่วงลายนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาต่อด้านยาวที่เหลือค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะสำหรับด้านยาวที่เหลือค่ะ ถักต่อจนจบด้านเลยนะคะ เมื่อมาถึงช่วงลายสุดท้ายค่ะ มาดูตอนจบแถวนะคะ แถวที่1ที่เราจบนะคะ เราก็จะ แทงลงไปบนหลักที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วสลิปสติชค่ะ เลื่อนห่วงจบแถวนะคะ จบแถวที่1แล้วนะคะสำหรับตัวกระเป๋า ลักษณะเขาก็จะยังไม่งุ้มนะคะ ตรงนี้มี 22 ช่วงลายนะคะ ด้านยาว ด้านกว้างมี 5 นะคะ เพื่อนๆเช็คด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ต้องเท่ากัน 22 ช่วงลายนะคะ อันนี้ก็จะ 5 ช่วงลายค่ะ แถวต่อไปค่ะ เราจะเลื่อนไปที่ช่องแรกตรงนี้นะคะ แล้วทำ single crochet 1 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ นำตัว marker มา mark ไว้ที่หลักเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ที่หลัก single crochet ค่ะ เพื่อเราจะได้รู้ว่า หลัก แรกนะคะของแต่ละแถวอยู่ตรงแนวนี้นะคะ ต่อไปก็ไม่ยากแล้วค่ะ ถักต่อได้เลยค่ะ 2 โซ่แล้วก็ single crochet นะคะ ในแต่ละช่องตรง ของแถวแรกนะคะ เราก็ถักลงไปได้เลยค่ะ แทงลงไปในช่องสองโซ่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลายถักก็มีเท่านี้เองค่ะ เราจะเล่น ลวดลายของกระเป๋าโดยการใช้สีไหมสลับกันนะคะ จะดีไซน์ให้ เป็นตัวก้นกระเป๋าช่วงหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสี ออกครีมนะคะ แล้วก็ไปจบที่สีแดงตรง ส่วน บนของกระเป๋านะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ เราก็จะถักวนไปนะคะ จนถึง ตรงที่เรามาร์กไว้ พอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไม่ยากนะคะ พอถึงจุดที่เรามาร์กไว้ค่ะ เราไม่ต้องเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ เพื่อนๆ เราไม่มีการเลื่อนห่วงจบแถวแล้วนะคะ เราจะถักข้ามไปเลย เราจะถักค่อมไปเลยนะคะ ถักต่อเนื่องค่ะ ให้เพื่อนๆถักต่อเนื่องได้เลยนะคะ 2 โซ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป ถักลง single crochet ในช่องถัดไปได้เลยนะคะ ของแถวที่2นะคะ ที่ถักผ่านมาค่ะ อันนี้ต่อไปก็เป็นการถักวนแล้วนะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้ความสูงนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนสีค่ะ ให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ พอเราถักขึ้นมานะคะ ได้ช่วงหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูค่ะ ยายจ๋าจะถักขึ้นมานะคะ ในส่วนของสีแดง อยู่ที่ความสูงประมาณ 5 เซนค่ะ เพื่อนๆปรับได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเท่ายายจ๋านะคะ อาจจะสูงกว่านี้น้อยกว่านี้ แล้วแต่ได้เลยนะคะ ถ้าเท่ายายจ๋าก็คือ 5 เซน เสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนตอนที่เราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เพื่อนๆ จุดที่เราจบแถวก็คือแนวเดียวกับตรงที่เราใส่ marker ไว้นะคะ เพื่อนๆก็ไล่จุดขึ้นมาตรงนี้นะคะ มาดูวิธีการเปลี่ยน ตัว สีใหม่นะคะ เราจะใช้วิธีการ แทงเข็มลงไปย้อนลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะยายจ๋าซูมให้เห็นใกล้ๆค่ะ เราจะแทงย้อนลงไป 2 หลักตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเกี่ยว สีใหม่ที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ขึ้นมาแทน ให้มันซ้อนกันอยู่นะคะ แล้วก็ถักต่อค่ะ 2 โซ่ แล้วก็ไปทำลายซ้ำแล้วนะคะ ลายเดิมเลยค่ะ single crochet ค่ะ ให้เพื่อนๆถักแล้วก็เก็บปลายไหมไปได้เลยนะคะ ทีเดียวกันเลยนะคะ ปลายไหมเราจะกดไว้อยู่ข้างหลังนะคะ ถักทับไปเลยนะคะ เมื่อเราถักมาได้ ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาดูตรงสีที่หนึ่งเราก็สามารถ ดึงออกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะล็อกอยู่ไม่หลุดนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ตัดปลายไหมได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเก็บปลายไหมไว้ด้านในชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถักต่อค่ะในส่วนของสีที่2นะคะ เราก็จะถักขึ้นไปวนถักวนเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักวนไปเรื่อยๆจนได้ความสูงที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะสลับกลับไปใช้สี แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของสีครีมนะคะ วัดดูค่ะ ถักยายจ๋าถักขึ้นไปสูงประมาณ อยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะคะ แล้วเราจะมากลับเป็นใช้สีแดงต่อค่ะ วิธีการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนตอนที่ สลับสี ครีมมาเป็น สีแดงเป็นสีครีมนะคะ วิธีการเหมือนกันค่ะ แทงเข็มลงไปที่หลัก สุดท้ายเสร็จแล้วก็เกี่ยวสีแดงมาแล้วถักต่อได้เลยค่ะ 2 โซ่ เสร็จแล้วเก็บปลายไหมด้วยนะคะ ไปถัก single crochet ในช่องถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ 2 โซ่ single crochet ในช่องถัดไป เราจะทำขึ้นไปนะคะ ความสูง ตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ปลดสีนี้แล้วตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ยายจ๋าจะ ถักขึ้นไปนะคะ ถักต่อขึ้นไปประมาณสัก4 เซนค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะถักขึ้นมาประมาณ4 เซน 4 เซนครึ่ง เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ ประมาณ4 เซนครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำแถวขอบนะคะ เราจะมาเริ่มต้นทำแถว ขอบกระเป๋า ก่อนที่จะไปทำสายกระเป๋านะคะ ใบนี้ยายจ๋าจะถักเป็นสายกระเป๋าในตัวนะคะ หลักแรกนะคะ เราจะแทงที่โซ่เส้นหลังค่ะ ลาย single crochet นะคะ ส่วนหลักถัดไปเราแทง2เส้นตามปกติค่ะ แล้วก็สลับนะคะ สลับกับ แทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เราถักสลับกันแบบนี้นะคะ เส้นหลังเส้นเดียว แล้วก็ ในช่องโซ่นะคะ อันนี้ถักด้วยลาย single crochet เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เราจะทำการจบแถวนะคะ ด้วยการแทงลงไปกับหลักเริ่มต้นแล้วเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ เพื่อให้เป็นแถวเสมอกันเลยนะคะ แถวต่อไปค่ะ เมื่อขึ้นโซ่หนึ่งแล้วนะคะ เราจะถักอีกหนึ่งแถวนะคะ โดยที่การแทงนะคะจะให้ตรงกับแถวแรกเมื่อกี้นะคะ ก็คือถ้าหลักไหนที่แทงเส้นหลังนะคะ เส้นเดียว ก็ทำให้ตรงกันค่ะ หลักให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ไปทำแทงสองเส้น สลับกับแทงเส้นเดียวค่ะ เส้นโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ ถักไปอีกหนึ่งแถวค่ะ ก่อนที่จะขึ้นแถวตัวสายกระเป๋านะคะเมื่อเราถักมาจบนะคะ ก็เลื่อนห่วงจบแถวเสร็จแล้วเราจะมาหาจุดที่เราจะถักตัว เราจะมาหาตำแหน่งนะคะ ที่เราจะเริ่มถักตัวสายกระเป๋านะคะ เพื่อนๆก็จับตัวกระเป๋าให้ด้านข้างนะคะ ตรงกันอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้วิธีการวัดเลยนะคะ เราจะไม่นับหลักนะคะยายจ๋าจะใช้วิธีการวัดจากด้านข้างนะคะจากด้านข้างเข้ามาอยู่ที่7เซนค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ marker mark ได้เลย เหมือนกันค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราวัดจากด้านข้างเข้ามาที่7เซนแล้วก็ marker ไว้ได้เลยค่ะ อันนี้ยายจ๋าทำให้ดูละเอียดนิดนึงนะคะ สำหรับเผื่อสำหรับมือใหม่นะคะแล้วข้างหลังนะคะ ก็ mark จุดให้ตรงกันค่ะกับด้านหน้า เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะ ต่อไปก็เริ่มต้นถัก แถวต่อไปได้เลยค่ะ เหมือนกันนะคะลายนะคะ เราจะทำให้ตรงกันกับแถวที่ผ่านมานะคะ ก็คือหลักไหนที่เป็น แทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องแทงให้ตรงหลักกันนะคะ เพื่อให้เกิดลายนะคะ เกิดลายขอบกระเป๋านะคะ สวยงามค่ะ ก็ถักไปนะคะ ถักไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้จุดที่1ได้เลยค่ะ พอมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ก็ถอดตัว marker ออก เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นลายขอบกระเป๋านะคะ เราถักสายกระเป๋าค่ะ ถักโซ่นะคะ ความยาวใน ที่ยายจ๋าถักอยู่ที่ 80 โซ่ค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับสายได้นะคะ ความยาวความสั้น อยู่ที่เพื่อนๆต้องการได้ค่ะ เมื่อได้ 80 โซ่แล้วนะคะ เราก็จะมา ถักต่อในตำแหน่งที่2นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดูลายให้ตรงกันนะคะ กับแถวที่ผ่านมาค่ะ หลักไหนที่แทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ ก็ให้แทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวให้ตรงกันนะคะ เพื่อให้ขอบกระเป๋าเราเกิดลายนะคะ เสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ ถึงตำแหน่งที่3แล้วก็สายโซ่ 80 โซ่ แล้วก็ตำแหน่งที่4นะคะ แล้วก็จบแถว เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู ตรงแถวต่อไปนะคะ แถวสายกระเป๋าค่ะ ยายจ๋าถักมาจนถึงจุดที่จะขึ้นเป็น สายกระเป๋านะคะ เราจะถักอยู่บนเส้นโซ่ค่ะ ยายจ๋าจะถักสายกระเป๋าแค่แถวเดียวนะคะ ตรงหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราจะข้ามไป หลักสุดท้ายเราจะไม่ถักนะคะ เราจะข้ามไป เสร็จแล้วนะคะ บนเส้นโซ่นะคะ เราจะ ถักบน เส้นนูนข้างหลังนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับมาดูแล้วจะเห็นมีเส้นนูนอยู่เส้นหนึ่งนะคะ เราจะแทง บนเส้นนูนเพื่อถักลาย single crochet นะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนเทคนิคนะคะ ตอนที่เพื่อนๆถัก สายโซ่ 80 โซ่เพื่อนๆอย่าถักแน่นมากนะคะ เพื่อนๆต้องถักหลวมๆนะคะ เพื่อให้การถักลายตรงนี้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่งั้นเราจะแทงตรง เส้นหลัง โซ่เส้นหลังเส้นเดียวตรงนี้ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปถักเส้นโซ่แน่นนะคะ ก็ถัก single crochet ต่อได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะยายจ๋าให้ดูค่ะ ถ้าเราแทงตรงนี้มันจะเห็นเป็น ขอบที่เป็นโซ่เหมือนกันทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆก็ถักต่อจนจบแถวได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการสาย กระเป๋า ใหญ่กว่านี้นะคะ จะเพิ่มอีกสักแถวหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ก็จบแถวแล้วก็ถักต่อไปอีกแถวหนึ่งนะคะยายจ๋าต้องการแค่สายแค่แถวเดียวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นยายจ๋าก็จบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ทำการ จบแถวนะคะ เก็บปลายไหมนะคะ หลักสุดท้ายกับหลักแรกนะคะยายจ๋าจะใช้เข็มมาช่วยเก็บเลยนะคะ เพื่อซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีกระเป๋าสะพายเก๋ๆไว้อีกหนึ่งใบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ ยังไงอย่าลืมส่งกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบด้วยตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ จะเป็นการถักดอกไม้แล้วก็ใบไม้นะคะ เพื่อนำมาห้อย กระเป๋าไม่ให้โล่งเกินไปนะคะ เป็น ชิ้นงานประดับตกแต่งนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ และอย่าลืมดูคลิปต่อไปได้เลยนะคะ เป็นการถักดอกไม้ค่ะ